สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปานจะพามา ปลูกต้น นี่ค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชม เขาเรียก กวักมรกตนะคะเห็นไหมคะ กวักมรกตค่ะ อันนี้ได้มาจากปากชำด้วยยอดนะคะ แม่ปานไม่ได้ซื้อนะคะขอเข้ามาเขาให้ถ้าเราซื้อก็เป็นร้อยนะคะสองต้นสองกิ่งแบบนี้ ถ้าเป็นขนาดนี้นะคะ ซื้อเป็นร้อยนะคะที่เขาทำมาค่ะอันนี้ขอเข้ามานะคะเขาให้มา แล้วแม่ปานก็จะมาลงปลูกเลยนะคะเขาก็จะมีดินถ้าเราไม่มีดินผสมเองแล้วก็ใช้ดินถุงนะคะคุณผู้ชม ดินถุงนี้เขาก็ร่วนซุยดีนะคะก็มีขุยมะพร้าวนะคะ มีขุยมะพร้าวมี ดิน ดินร่วนผสมกัน แต่แม่ปานจะใช้ ขี้วัวหนึ่งส่วนด้วยนะคะ ถ้วยหนึ่งเลยนะคะแม่ปานจะผสมลงนะคะ และแม่ปานก็จะใช้กาบมะพร้าวสับรองก้นนะคะ นี่ค่ะ ในในปุ๋ยขี้วัวนี้ก็มี ไนโตรเจนฟอสฟอรัสธาตุเหล็กสังกะสีนะคะทองแดง สรรพคุณเขาเยอะแยะมากมายเลยค่ะปลูกต้นไม้เขียวงามด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ปานจะใส่เลยนะคะ ใส่เลย เขาต้นใหญ่นะคะแม่ปานก็จะใส่หมดเลยนะคะ แล้วก็จะคนนะคะคลุกเคล้า ให้เข้ากัน ดินเขาจะโปร่งมากเลยค่ะ ซุยมากเลยดินเขา ค่ะแม่ปานผสมได้แล้วแล้วแม่ปานก็จะใส่ กระถางเลยนะคะ กระถางใหญ่ด้วยนะคะ แม่ปานก็จะใส่กาบมะพร้าว สับ กันซับน้ำนะคะ ซับน้ำระบายน้ำได้ดีด้วยนะคะกาบมะพร้าวสับ รองก้นเขาไว้เลย และแม่ปานก็จะใช้ดินเทลงเลยนะคะ แล้วแม่ปางก็จะขุดขุดลงเลยนะคะ แล้วเราก็เอากวักมรกตใส่เลย กวักมรกตลงหมดเลยนะคะแม่ปานจะไม่แยกนะคะ จะใส่หมดเลย แล้วเราก็ดินกลบ ปลูกง่ายค่ะคุณผู้ชมหามาปลูกเลยนะคะ เป็นไม้มงคลด้วยค่ะ กวักเงินกวักทองเรียกทรัพย์เข้าบ้านนะคะ ดินไม่พอนะคะเดี๋ยวแม่ปานจะใส่ดินอีกนะคะ ใส่ให้เต็มเลยนะคะ แล้วเราก็กดกดหน่อยนะคะ แล้วเราก็กาบมะพร้าวสับ ปกคลุมหน้าเขา ไม่ให้หน้าดินแห้งนะคะ ทำให้หน้าดินชุ่มชื้น ก็จะได้แบบนี้นะคะ คุณผู้ชมก็ลองหามาปลูกนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะดีด้วยค่ะกวักเงินกวักทองเรียกทรัพย์เข้าบ้านนะคะ ไม้มงคล ฟอกอากาศได้ด้วยนะคะเป็นไม้ฟอกอากาศ ปลูกในบ้านเราก็ได้นะคะเอาไว้ข้างในบ้านเราก็ได้ข้างนอกบ้านก็ดีนะคะ เดี๋ยวแม่ปางก็จะ ไปเอาน้ำมารดเลยนะคะ ค่ะแม่ปางก็จะใส่นี่นะคะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ให้ลำต้นแข็งแรงสดชื่นนะคะ เขาก็มีวิตามิน บี สิบสอง นะคะ มีน้ำตาล มีซูโครสนะคะ เดี๋ยวแม่ปานจะใส่เลยสองฝานะคะ กับน้ำสิบลิตรค่ะ เขาเขาใหญ่แม่ปานก็เลยใส่เยอะนะคะ ใส่เลย แล้วแม่ปางก็จะรดเลยนะคะ ให้ลำต้นสดชื่นนะคะ แข็งแรง รดในชุ่มๆเลยนะคะ ค่ะก็จะได้ต้นเขียวต้นงามด้วยนะคะ คุณผู้ชมก็ลองหามาปลูกดูนะคะ ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายนะคะ แตกแตกกอเป็นพุ่มใหญ่เร็วด้วยค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ผักบุ้งทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ